ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมประกอบเครื่องนวดข้าวรุ่นล่าสุดนะครับ เสร็จนะครับ เพิ่งเสร็จครับ ไล่มอเตอร์ไม่จบสักทีนะครับ ใส่มอเตอร์เครื่องสีข้าวไม่ได้เลยนะครับ รอบจัดเกินไป ผมก็เลยเอามอเตอร์เครื่องอัดเม็ดนะครับ เป็นมอเตอร์ 4 แรง ใช่ครับ มอเตอร์ 4 แรงนะครับ มาลองใส่ดูนะครับ แล้วก็ทดโมเล่เอานะครับ เครื่องนี้นะครับยังไม่ลองเทสนะครับ เพราะว่าข้าวผมให้พ่อเกี่ยวยังไม่แห้งเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เทสนะครับ หรือไม่แน่ก็วันนี้นะครับ เพราะว่าผมนัดส่งลูกค้าวันเสาร์นะครับ อ่ะ มาดูการทำงานกันนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่นมีตะแกรงโยกด้านล่างนะครับ ลูกนวดใหญ่ขึ้น จุดพวกนี้นะครับ ผมเสริมให้แล้ว แต่ผมจะเสริมอีกนะครับ รอเทสก่อนนะครับ ถ้าไม่เทสเราก็ไม่รู้ว่าลมมันจะมาประมาณไหนนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นจุดที่ข้าวออก นี่นะครับ ข้าวจะขึ้นมาตรงจุดนี้เลยนะครับ ก็รอเทสนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเทสปุ๊บ ผมก็จะไล่ระบบพัดลมให้ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเครื่องนี้ตอนเทส เดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปนี้ ใส่กับคลิปเดียวกันเลยเนาะ โอเค ครับ เครื่องนี้ราคา 17,900 บาทนะครับ ผมปรับแต่งให้อย่างนี้นะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมจะเทสเครื่องนี้ เทสเครื่องนวดข้าวนะครับ ก่อนส่งลูกค้าที่อำเภอหนองแสงนะครับ มอเตอร์ผมใช้เป็นมอเตอร์รอบต่ำนะครับ 4 แรงนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับ มาจากโรงงานนะครับ ผมได้ปรับแต่งหลายจุดนะครับ 1 ระบบรูพัดลมนะครับ 2 จุดด้านหน้านะครับ จุดด้านหน้าตะแกรงห่างไปนะครับ แล้วก็ 3 ผมทำระบบพัดลมใหม่นะครับ ให้เป่าแกบตรงนี้ออกนะครับ กว่าจะตั้งได้นี่ยากยากมากนะครับ กว่าพัดลมจะลงตัวนะครับ แล้วก็ให้มันใช้งานได้นานๆนะครับ ปกติเขาจะใช้เครื่องยนต์นะครับ จุดนี้ผมทำที่รั้งไว้นะครับ ไม่ให้มันอิสระเกินไป ให้สปริงเป็นตัวซับแรงนะครับ แล้วก็ จุดพวกนี้ด้านในนะครับผมปรับแต่งนิดหน่อย ตรงนี้จะเป็นรูเป่าแกบออกนะครับแกบ รีบๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดู สังเกตเม็ดข้าวนะครับ เครื่องสเปคโรงงานมันสีออกมาแล้วมันไม่สะอาดนะครับ แล้วก็ในการทดมูเล่นะครับทดมูเล่ ของมอเตอร์นะครับ ครับดูการกินกระแสไฟนะครับอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับตอนนี้ จุดด้านหน้านะครับต้องมีคนเขี่ยออกด้วย นี่ข้าวผมยังไม่แห้งสักเท่าไหร่นะครับไปเอามาเทสก่อนจะนำส่งลูกค้า โอเคครับ เครื่องนี้เดี๋ยวผมเอาไปส่งลูกค้าที่อำเภอหนองแสงนะครับ ผมปรับลงตัวเรียบร้อยทุกจุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดร่อนนะครับ ไม่ให้ร่อนแรงจนเกินไปเพื่อ save การใช้งานของเครื่อง เครื่องนี้สั่งประกอบได้นะครับ 17,500 บาทนะ900 บาทนะครับ รวมส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ 0951697772 นะครับ โอเคครับ เครื่องนี้ผมจะนำส่งนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ